ครับผมมากับคลิปจบ EP นะครับ โอ้ว้าว เดินทางมาการเปิดกันมานานมากครับ เพราะว่าผมสั่งชุดใหญ่ของคาริสมาเลยนะ มีทั้ง หัวเข็มขัด แล้วก็ หัวโมของโจ๊กเกอร์นะครับ จากซีรีส์ Kamen Rider Blade นะครับ ชิ้นนี้ครับอีกชิ้นเดียวก็คือเป็นอาวุธของ อะไรมาดูกัน เล็กๆอย่างนี้มีอยู่ตัวเดียวครับ มีอยู่ตัวเดียวมีอยู่ร่างเดียวครับ <laughs> เดากันดูครับเดากันดู อันนี้สำหรับผมนะคือ อภิมหาเรโคตรเร สำหรับคนอื่นสำหรับคนอื่นไม่รู้นะแต่สำหรับผมช่องทางที่ผมหาตัวนี้คือ หายากมาก หายากจริงๆหายากที่สุด คือมันหาได้แต่ว่า คือมันต้องแบบราคาสมเหตุสมผลด้วยไง อันนี้ก็สมเหตุสมผลสำหรับผมที่สุดแล้วนะครับตัวนี้นี่เห็นไหม โอ้โหอภิมหาเรผมบอกแล้ว ไม่ได้ได้มาข้างเดียวนะจ๊ะได้มาสองข้างจ้านี่ บอกเลยอภิมหาเรครับตอนนี้ ผมหาไม่ได้เลยนะสำหรับตัวผมนะสำหรับคนอื่นไม่รู้นะครับ ซีรีส์เบลดเนี่ยเรเยอะมากครับของเรเยอะมากซีรีส์เบลด อ่ะ แน่นมาก บางทีผมก็ควรใช้มีดนะ โอเคเดี๋ยวใช้มีดบ้างดีกว่า โอ้เดี๋ยวโดนของ ไป อ๋อ เปิดกลาง โอ้ นี่แหละครับ อภิมหาเร แกะกันเหนื่อยผมบอกเลยแกะกันเหนื่อยนะแกะกันเหนื่อยเลยทีเดียวนะฮะ อ๋อ เล่นไงอ่ะ อ๋อนี่ มา เฮ้ย ทุกคนเชื่อไหม แม่งงานดีกว่าที่ผมคิดอีก แม่งงานดีกว่าที่ผมคิดอีก คือผิวสัมผัสแบบแม่งหรูเลยตรงนี้บริเวณเนี้ย ใครมีก็ ลองจับดูนะผมบอกเลยว่า งานต่างจากDX ปกติอ่ะอันนี้หรูเลย นี่ไงตรงที่จับตรงเนี้ยมันดูแบบ ดูแบบคนละระดับกันหรือว่ามันเป็นร่างคิงด้วยน่าจะนะมั้ง ดู ผมคิดว่ามันน่าจะก้องแก๊งกว่านี้นะเอาจริงตัวนี้มันดีจัดตัวนี้ดีจัดแต่ขนาดมัน นั่นแหละครับมันย่อส่วนมาจากในหนังนะ มันก็เล็กมาก แล้วประกบก็ เปิดสวิตช์ดู โอ้ แล้วมันเล่นยังไงอ่ะ คือสะบัดอันนี้อ่ะ ว่ายังไง อ่ะผมงงนะทุกคนอ๋อ นี่ แต่อันนี้เดี๋ยวเทสฐานให้ดู ผมก็ว่าอยู่ว่าทำไมฐานถึงอยู่ในนี้แยกมา ร้านนี้ดีจริงๆครับโคตรใส่ใจเลย แต่ราคาก็มาตรฐานนะครับ ไม่แพงไปไม่ถูกไปนะครับ อยู่ที่ว่าคุณพอใจไหมนะครับ อันนี้ต้องขันน็อตว่ะเดี๋ยว ก็ สำหรับ ช่องผมนะก็บ้านๆแบบนี้นะครับ <laughs> ก็เหมือนแกะ feel แกะให้เพื่อนดูนะครับ feel แกะ ให้เพื่อนดู ก็ไม่ได้ทางการอะไรขนาดนั้นนะ อุปกรณ์ก็ไม่ค่อยพร้อมด้วยแต่มีครับมีอุปกรณ์แต่ว่า โอเค ก็ใส่ไปทั้งอย่างนี้เลยนะ คือมันกดไม่ได้เหรอว่ายังไง อ้าว ยากแหละ ผมนี่แหละยาก <laughs> ยากแล้ว ใส่ยังไงอ่ะ ใส่อย่างนี้เปล่าวะ เดี๋ยวทำไมมันไม่ลง อ๋อนี่ ผมใส่ไม่เป็นดิ ได้แล้วแหละ เดี๋ยวลองโอ้ ได้แล้ว โอ้ยผมกลัว ถ่านมันกระเด็นกระดอนนะเดี๋ยว ดังนั้นก็เราล็อกกันเลยดีกว่า เดี๋ยว เช็คถ่านก่อน โอเคได้แล้ว มันก็ค่อนข้างใหม่อยู่นะ เปิดสวิตช์ยังอ่ะ โอ้ เสียงก็ไม่ได้ดัง เวอร์วังนะครับมันก็เป็น ไซส์เล็กด้วยแล้วก็ใช้ถ่านกระดุมนะ โอ้โหของตั้ง ยุค 2004 ปะไม่แน่ใจ ใช่ 2004 โอ้ว้าว โอเคประกบกันยังไง แบบนี้อ่ะ โอเค โอ้ว้าว เป็นหัวใจเลยครับ ยังกดเล่นได้ไหมโอ้ ยังกดเล่นได้ แม่ผมอยากเอาตัวธนูมาเล่นเลยเอาตัวธนูมาเล่นเลยไหม รอก่อนได้นะโอ้โห มาแล้วแต่ว่าถ่านไม่น่ามีนะ อ่ะก็ใส่ให้ดูคร่าวๆก็แล้วกัน ความฟินครับใครที่ชอบคาริสคุณดูไว้ความฟิน มันกำลังจะบังเกิดครับ ถึงขนาดเล็กนะฮะแต่ความฟินกำลังจะบังเกิดทำไมใส่ไม่ได้ เอาความฟินหายครับจังหวะนี้ <laughs> เดี๋ยว มันต้องยังไงอ่ะ โอเค สุดแล้ว ล็อกสิ ล็อกชึบมาเห็นไหม โอ้ว้าวพระเจ้าจอร์จ เสียดายอะผมถอดถ่านออกแล้วอะอยากจะยิงให้ดูสักครั้งหนึ่งนะ โอเค ลองใช้ไม้ตายดู คลิปนี้ก็นานเหมือนกันอีกนะฮะ <laughs> การ์ดไม้ตายของวายผมไม่มีอ่ะดังนั้นเอาเชนไปเล่นก่อนแล้วกันนะ มัน ไม้ตายมันใช้ได้ใช้ด้วยใช้การ์ดอะไรก็ได้อ่ะเนี่ยก็คุณแค่แบบ นั่นไงยิงแล้ว หรือว่าถ้าจะให้สมจริงก็คุณก็ขออภัยหลุดนอกเฟรมคุณก็ เดี๋ยว โอ้โหผมไม่ได้เล่นนานเนี่ยอ่ะ อยู่อย่างนี้ใช่ไหมคุณก็แค่ ประมาณนี้ประมาณนี้ ครับผม อ้าว เก็บยากจริงๆเลย อ่ะประมาณนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูของแถมที่ร้านให้กันดีกว่าเดี๋ยวเราให้ลูกพี่เราพักก่อน อ่ะ เอาอันไหนกันดี เอาที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้ไหม ผมได้ไกอาร์เมมโมรี่เป็นของแถมอ่ะ เดี๋ยวเปิดดูกัน เดี๋ยวนะ แกะได้เลยไหมเนี่ย ตอนแรกนึกว่าได้ของแถมมา2ชิ้นนะ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวผมแกะเช็คอันนี้ก่อนเลยดีกว่า สายเข็มขัดอ่ะ part ที่แล้วไม่ได้แกะดูเดี๋ยวมาแกะเช็คดูกัน สายเข็มขัดของเข็มขัดคาริสนะ เดี๋ยวผมขอไปไวๆหน่อยก็แล้วกันนะเพราะ คลิปมันนานนะ โอ้เสียวหล่นด้วยเอาติดไปอีก แกะยังไงต่อเนี่ย ไหนอะ ปึ๊บไล่มาโอเค โอ้รอบนี้ต้องใช้ขออภัยนะผมต้องโอ้โหกล้องสั่นด้วย เอาดิมั่วหมดแล้ว โอเค โอ้ยแกะยาก ขอขยับกล้องนิดนึง ได้ไหม ได้ไหม โอ้ร้านเขาห่อมาแน่นหนามอ่ะ โอ้ติดอ่ะเดี๋ยว โอเค หวังว่าจะออกสะดวกนะ โอ้ โอ้ ว้าวว้าวว้าว <laughs> ผมจะตกกระใจอะไรหลายรอบเนี่ย คนดูเริ่มแบบเอ้ยพี่มึงจะว้าวอะไรขนาดนั้น ก็ ขออภัยด้วยครับ สำหรับ เด็กอย่างผมนะที่ดูตอนเด็กนะโอ้โห สายไม่แตกครับสายไม่แตก <laughs> ที่ผมโอ้ว้าวเนี่ยสายไม่แตกอะ สายเข็มขัดผมขอหลบก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมต้องเช็คเลยแหละ ใช่เปล่าวะ โอ้ตกใจ สายไม่ได้ขาดนะทุกคนมันต้องขันน็อตใส่อ่ะไหนแล้ววะ ใส่ไหนอ๋อ เนี่ยมันต้องขันน็อตใส่ ช่องนี้ส่วนอีกด้านนึงก็กริปสบายๆเลย ผมว่าของแถมตัดไปอีก part หนึ่งไหมผมว่านานแล้วนะ ผมว่านานแล้วนะ หรือว่าคลิปนี้ได้ดี ผมว่ายังอีกนานเลยเดี๋ยวตัดไปอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ Subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อยากดูพวกของแถมนะครับไปดูอีกคลิปหนึ่งได้นะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับอยู่ที่วันเวลาลงด้วยนะครับผมบางทีผมอาจจะลงไม่ตรงนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับบาย